สวัสดีเช้านี้เป็นอาจันทร์ที่ยี่สิบเอ็ดครับพี่น้องยี่สิบเอ็ดมีนาคมครับเขียวคอนเดิมเฮ็ดเก็บมาฝากพี่น้องเด้อ บ่มีสาระอิหยังกะเฮ็ดมาพอได้เว้าครับพี่น้อง เอานกริ้วตันมาให้ฟัง มงคลสยามครับเนี่ย มงคลสยามนกต่อผมตัวเก่งผม นี่ครับขันอยู่เนี่ย ริ้วตันเนี่ยตันตึกตักกันเนี่ย ดุดันครับ อยู่นำกันมาสามปีแล้วพี่น้อง จะได้ยินเอ้ามาแล้วนี่ นั่น มงคลสยามเฮียขึ้นนะเป็นไหน ฮ่า นกมันครับพี่น้องเรียวตันมงคลสยามดุแต่มัน เป็นนกโลงครับ ขันอยู่ไกลๆในโลงนอกจากเขามาใกล้แล้วมีค่าล่มเล่น จากเฮ็ดเอานกครับเสียงหน่อยเสียงใหญ่เฮ็ดเป็นแม่มงคลสยาม นี่ครับ มีอ่ามกเอ่อเขาเอิ้นหยังก็ฮะราหูอมจันทร์อยู่ปีกครับพี่น้อง นี่แหละ ตัวนี้นกขวัญใจผมครับบ่มีราคาในใจเลยครับพี่น้องผู้ใดมาขอแบ่งเขายังผมก็บ่ได้คิดจะขายได้ครับเด้อ นกมงคลของเขียวคอนเดิมตัวนี้